สวัสดีนะครับผม FN Trader จากเพจ BotCass นะครับ ก็วันนี้มาสอนการใช้ Discord นะครับเวอร์ชันติวหน้าห้องสอบเลยนะครับ คือด่วนมากๆนะครับ ก็ โปรแกรม Discord เนี่ยจะเป็นโปรแกรมที่ทางเราเนี่ยจะใช้เป็นหลักเลยนะครับ ในการเหมือนสร้าง community นะครับ เพราะว่ามันหลายๆอย่างมันดีกว่า Line อาจจะต้องปรับตัวนิดนึงนะครับ แต่เชื่อว่าดีกว่าแน่นอนนะครับ ทั้งนี้ วันนี้เรามีหลายเรื่องที่จะอธิบายกันนะครับ ก็ผมแบ่งหัวข้อไว้ใน ด้าน description แล้วนะครับ สามารถกดเลือกได้เลยนะครับ ว่าท่านงงเรื่องไหนนะครับ ก็ กดไปดูตรงนั้นโดยเฉพาะได้เลยนะครับอ่ะไม่ให้เสียเวลานะครับ ก็ เริ่มกันเลยแล้วกันนะครับ โอเค อย่างแรกเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะทำการกดลิงก์เข้าไป นะครับผม โดยที่จะเป็นลิงก์ที่แจกอยู่ในกลุ่มนะฮะ ทั้งนี้อ่ะ เมื่อเข้ามาแล้วกดไปปุ๊บสำหรับใครที่ยังไม่มีแอปนะครับ ก็สามารถกด โหลดได้เลยนะครับ ทั้ง iOS และ Android นะครับ โดยชื่อโปรแกรมเนี่ยคือจะเป็น Discord นะครับผม ตามที่ภาพที่เห็นขึ้นเลยนะ อ่ะเมื่อมัน แอปมันโหลดเสร็จแล้วนะครับ ก็กดเข้าไปได้เลยนะครับผม โดยที่จะเห็นว่า เอ้ย เราถูก invite แล้วนะครับอ่ะในกรณีนี้ถ้าใครยังไม่มี Account นะครับ ก็สามารถทำการสมัครได้เลย โดยใช้เบอร์โทรศัพท์หรืออีเมล ก็ได้นะครับผมในกรณีนี้ผมจะใช้เป็นตัว อีเมลในการสมัครเพราะน่าจะสะดวกกว่านะครับ ก็ในการเข้ากลุ่มของ Discord ของ ทาง BotCass เนี่ยมันต้องทำการสมัครนิดนึงนะครับ เนื่องจากเราอาจจะ การโดนกลั่นแกล้งหรือว่าสแปมนะครับผมถ้าไงอาจจะต้องรบกวนนิดนึงอ่ะ เมื่อกี้ใส่อีเมลไปแล้ว ตรงนี้ก็ใส่ชื่อ user นะครับ ก็ เป็นชื่อที่จะเห็นกันใน เรียกกันในเซิร์ฟนะครับผม อ่ะโดยหลังจากนี้ก็สามารถใส่เป็น ตัว password นะครับผม เมื่อใส่เสร็จแล้วอ่ะเราก็กดไปที่ birthday นะครับผม อันนี้จะ ผมก็ลองใส่มั่วๆไปนะ ก็ไม่ได้มันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรหรอก เมื่อมาถึงจุดนี้มันจะเป็นการ เช็คว่าเราใช่คนหรือเปล่านะครับ ถ้าเรากดปุ๊บใช่อะไรเงี้ย ซึ่งมันไม่ค่อยมีปัญหาหรอกฮะ หลังจากนี้ท่านสามารถกด accept invite เข้าไปเลยนะครับผม โดยมันจะมีtopic ต่างๆนะครับ ก็อย่างที่บอก ถ้าไม่รู้ว่าเก็บตรงไหนก็กดไปที่ ยินดีต้อนรับนะครับผม ตามที่ ชี้เมื่อกี้เลย โดยห้องนี้เนี่ยมันจะเป็นห้องที่อธิบายว่า ท่านเนี่ย เอ้ย แต่ละห้องเนี่ยมันมีความสามารถยังไงหรือว่าทำอะไรบ้างนะครับ รวมถึง เราได้ทำเหมือนเป็น ยินดีต้อนรับท่านไว้แล้วนะครับ เราก็จะมีข้อความไปถึงท่านด้วยในโปรแกรมว่า ยินดีต้อนรับสู่เซิร์ฟ BotCass Discord นะครับผม โดยที่ ท่านอาจจะงงว่าเพื่อมาตรงนี้แล้วเนี่ยเอ้ย ห้องต่างๆเนี่ย มันไม่เห็นมีจริงเลย นะครับผมเพราะว่าถ้าท่าน เลื่อนไปแล้วกดด้านซ้ายเนี่ยเข้ามาครั้งแรกท่านจะไม่มีเลยท่านจะมีแค่ห้องแค่นี้ คือ ท่านอย่าผมจะต้องแจ้งว่าอย่าลืมกดพวก reaction ด้านล่างนะครับเพื่อรับยศในการที่จะเข้าสู่ BotCass คอม Discord เต็มที่นะครับเป็นห้องพวกนี้เลยตามภาพ
ตอแหลเกียม
ส่วนต่อไปนะครับก็จะเป็นการ ปรับไมค์ให้เป็น Push to Talk นะครับโดยขั้นตอนก็ไปด้านขวาล่างนะครับแล้วก็ไปที่ Voice and Video นะครับแล้วก็ปรับเป็น Input Mode เป็น Push to Talk นะครับโดยโหมดนี้คือจะเป็นโหมดที่ เหมือนกดเพื่อพูดนะครับเพราะ การเสียง ไม่พึงประสงค์เข้าไปในตอนพูดคุยด้วยจะได้ไม่เป็นการรบกวนเพื่อนๆนะครับผมยังไงต้องรบกวนทุกท่านด้วย เดี๋ยวเราก็มาอธิบายห้องต่างๆนะครับว่าใช้อะไรบ้างแต่ก็ดู
หาว่าเราไม่
ในห้องนี้ได้นะครับว่าเพราะผมเขียนไว้หมดแล้ว เริ่มกันที่ห้องแรกนะครับก็คือห้องยินดีต้อนรับก็อย่างที่บอกเหมือนสารบัญห้องอะวัดแผนที่ไปทางไหนอะไรเงี้ยครับ รวมถึงโกด นะครับเดี๋ยวกำลังทำนะครับคำถามที่เจอบ่อยติดต่อทาง BotCass นะครับ พวกข้อมูลพวกเนี้ย
เอามันยังไม่มาไม่เอาอะ
พูดตรงๆยังไม่เสร็จนะครับ ห้องนี้เป็นห้องประกาศ นะครับ ประกาศต่างๆอันนี้เป็นสินค้า BotCass ว่าทางเรามีสินค้าอะไรบ้างบริการอะไรบ้างนะครับรวมถึง ห้องที่โชว์ไปแล้วนะครับ มีคนห้องเข้ามาใหม่ก็คือเป็นเหมือนแถวต้อนรับคนใหม่นะครับ ต่อไปเป็น common area นะครับ โดยที่ common area เหมือนจะเป็นห้องนั่งเล่นนะครับ ที่เป็นการพูดคุยกันเล่นๆนะครับห้องแรกนะครับ
ไม่ใช่พี่เจตูชี้เมย์เขาไม่ได้ตอบเรา
เป็นห้องแบบขอเพลงได้นะครับเวลาท่านแบบนั่งพูดคุยกันอยู่อะไรเงี้ยต่อไปเป็นห้อง
ไหน
แนะนำตัวนะครับ โดยห้องนี้เนี่ย
ใช่
ผม อยากจะรบกวนทุกท่าน
พี่แคป
มา แนะนำตัวกันสักนิดนึงจะได้ไม่เคอะเขินกันครับต่อไปเป็นห้องโชว์กำไรนะครับ ก็ถ้าอยากโชว์กำไรอยากขิง ก็มาโชว์ได้นะครับเรายินดีมากๆนะครับผมต่อไปเป็นห้องพูดคุยทั่วไปนะครับ ไม่รู้จะมาห้องไหนก็เชิญห้องนี้ฮะ มามอ EA นะครับก็เกี่ยวกับ EA ทุกอย่างบนโลกเนี่ย ก็มาห้องนี้ได้เลยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นห้องตลาดซื้อขายไอเดียนะครับโดยห้องนี้เนี่ยมันจะเป็นห้องที่ ถ้าท่านมีไอเดียดีๆหรือว่าไอเดียที่ไปเรียนรู้มานะครับแล้วอยากแชร์หรือ อยากให้เราลองทำนะ BotCass นะครับเรายินดีนะครับมาเหมือนพิสูจน์กันว่า มัน work ไหม นะครับสำหรับห้องนี้ โดยที่ท่านจะเห็นได้ว่าใน เนี่ยที่เขาเคยพูดคุยกันก็จะมีการแบบแชร์ไอเดียการเข้านะครับผม ส่วนต่อไปนะครับจะเป็น Data Center นะครับ เป็นศูนย์รวมข้อมูลครับตามชื่อเลยว่า เป็นข้อมูล หรือสิ่งอะไรต่างๆที่เราอยากจะแจกนะครับ โดยที่เราเนี่ยเอาให้ฟรี นะครับ ท่านสามารถมาดูตรงนี้ได้เป็นแหล่งความรู้นะครับพูดง่ายๆ อ่ะโดยห้องแรกนะครับจะเป็นห้องสมุดนะครับผมอ่ะจริงๆมันยังว่างว่ะแต่ว่าเดี๋ยวจะเป็นห้องแบบที่เราเอาพวก text ต่างๆ เกี่ยวกับ Forex เนี่ยเอามาแจกให้อ่านนะครับผม ส่วนห้องต่อไปนะครับก็จะเป็นคลังของดีนะครับ เป็นห้องที่ทางเรารวมถึงเพื่อนๆใน community เนี่ยเอาไม่ว่าจะเป็น EA หรือว่า Indicator ต่างๆนะครับ ที่เขามีเนี่ยอาจจะมาแชร์กันนะครับ รวมจะได้ ช่วยกันใช้แล้วพัฒนาไปด้วยกันนะครับผม ส่วนห้องต่อไปนะครับ ก็จะเป็นห้องปล่อยของให้ลองเล่นนะครับ โดยห้องนี้เนี่ยจะเป็น ห้องที่ เราเอา สิ่ง เหมือนของเล่นนะครับ ที่เราทำเสร็จมาแล้วนะครับ ไม่ว่าจากไอเดียเพื่อนๆที่มาแชร์กันในกลุ่มนะครับ หรือว่าอะไรที่คนอื่นให้เราลองทำเนี่ย เอามาลองให้ทุกคนลองเล่นกันเผื่อใครอยากซนรวมถึงจะได้รู้ด้วยว่าเอ้ยผลมันเป็นยังไงนะครับ เราจะได้มาช่วยกันพูฟว่าอันไหนเนี่ยมันสามารถใช้ได้จริง อันไหนที่ไม่สามารถใช้ได้จริงนะครับผม โดยที่อย่างเราก็เคยมีแจกไปแล้วนะครับ ก็ลองโหลดได้นะครับผม ส่วนห้องต่อไปห้องสุดท้ายนะครับ ก็เป็นห้องรายงานผลทดลองนะครับ โดยห้องนี้เนี่ยมันจะเป็นห้องที่ เราเอา EA ต่างๆ ที่เขาว่าดีเขาว่าเจ๋งนะครับ มา เรียกว่า มาวิเคราะห์มางัดแงะแกะเกานะครับ ในรายการ Lab EA นะครับ แล้วมารายงานผลให้ดูนะครับ เพื่อว่าเหมือนเป็น อีก ที่ตัดสินใจหนึ่งละกันนะครับ ว่าเอ้ยน่าลงทุนหรือเปล่านะครับผมอันนี้บอกก่อนว่าไม่ได้ตัดสินเราจะพูดเสมอว่าเราไม่ได้ตัดสินใจว่า EA ตัวไหนดีไม่ดีนะครับ เราไม่ฟันธงแต่เราแค่ให้ข้อมูลทุกอย่างที่เราพอจะแกะออกมาได้ให้ท่านไปพิจารณาต่อนะครับผม ก็อันนี้ในส่วนของ Data Center ก็จะหมดแล้วนะครับ ส่วนต่อห้องต่อไปเนี่ยก็คือจะเป็นห้อง Talking เลยนะครับ โดยที่ห้องพวกนี้เนี่ยจะเป็นห้องที่ ท่านสามารถเปิดไมค์คุยได้แล้วนะครับ ห้องก่อนหน้านี้อาจจะเป็นห้องแชทนะครับ เหมือน Line Open Chat หรือว่า Line แต่อันนี้เขาจะเป็น จุดเด่นของ Discord เลยคือเราสามารถเข้ามาพูดคุยกันได้ตรงๆเลยนะครับ แล้วก็เข้ามาได้เสมอไม่จำเป็นต้องขอหาใครนะครับผม โดยห้องที่เราสร้างไว้เนี่ยก็จะเป็นห้องตามหัวข้อต่างๆนะครับ อย่าง ห้องแรกเนี่ยจะเป็นเหมือน Clubhouse BotCass ก็ อาจจะเหมือนเป็น stage ในการพูดนะครับ แต่เราจะไม่ค่อยได้ใช้ห้องนี้สักเท่าไหร่ เหมือนเป็นห้องพูดคุยใหญ่นะครับ โดยที่ท่านสามารถยกมือหรือ invite เพื่อนเข้ามาได้นะครับผม นะ แต่ว่าถ้าท่านรู้สึกว่าไม่โอเค ท่านก็สามารถกดออกตามปุ่มสีแดงที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ได้เลยนะครับสมมุติว่า มาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยห้องพูดคุยเนี่ยมันก็จะมีหลายห้องใช่ไหมสมมุติว่าผมอยากลงไปห้องด้าน EA Talking เนี่ยครับมีคนแชร์หน้าจออยู่เงี้ย เราก็สามารถเลือกได้ว่าเอ้ยเราจะเข้าไปโดยปิดหูฟังเลยไหมนะครับ ตามที่กดตรงรูปหูฟังเมื่อกี้นะครับ แล้วเราก็กดไปที่จอยนะครับ โดยตรงนี้เนี่ย เรา เราก็จะเห็นชื่อตัวเองแล้วใช่ไหมฮะ โดยที่ เราสามารถกดที่ Push to Talk ได้นะครับ เพื่อจะเป็นการพูดสื่อสารกับทางพวกผมนะครับ หรือคนอื่นที่พูดคุยอยู่นะครับ มันจะเห็นเป็นสีเขียวตรงชื่อตัวเองแหละครับผม รวมถึงถ้าใครไม่อยากพูดแล้วไม่ชัวร์ก็ปิดไมค์ก็ได้นะครับ รวมถึงเลือกว่าจะให้ ดังเสียงเป็นยังไงนะครับ เป็นสเตอริโอหรือว่าเป็น phone แบบเอา มือถือแนบหูนะครับผม รวมถึง โดยเวลาเราพูดกันเราก็จะมีการแชร์หน้าจอนะครับ โดยที่สามารถเลือกดูได้นะครับว่าสมมติเราอยากดูที่ admin fn ซึ่งเป็นผมนะครับ เราก็กดไปที่ ดูสกรีนนะครับ แล้วก็ดับเบิลคลิกเข้าไปที่ภาพของเขานะครับ โดยภาพเนี่ยในมือถืออาจจะเล็กไปหน่อยเราก็สามารถกลับได้นะครับ แต่ว่าตอนที่อัดมาเนี่ยมันอาจจะดูเล็กกว่าปกติ แต่ซึ่งความจริงแล้วก็คือท่าน เป็นตะแคงข้างมันก็จะใหญ่ขึ้นนะครับ โดยตอนนี้เนี่ยท่านสามารถถ้าใครอยากกดพูดเนี่ยก็สามารถกดที่ Push to Talk ได้นะครับ ปุ่มที่อยู่ด้านล่างนะครับผมที่เป็นแถบยาวๆ Push to Talk เนี่ยถ้าสามารถกดแล้วมันก็จะเป็นการพูดของท่านได้เลยนะครับ โดยที่ท่านไม่จะต้องออก จากหน้าที่ดูอยู่นะครับผม แล้วถ้าสมมติว่าท่านรู้สึกว่าไม่ดูแล้วนะครับผมท่านสามารถกดที่ปุ่มสีแดงนะครับ เพื่อเอา stream นะครับไม่ดู stream แล้วนะครับได้เลยนะครับผม แล้วถ้าในกรณีที่ท่านอยากจะพิมพ์ไปด้วยนะครับ ท่านสามารถกดด้านซ้ายบนนะครับ แล้วก็เลือกช่องแชทห้องแชทที่เราต้องการ สมมุติว่าผมอยากพูดคุยนะครับ เรามาห้องพูดคุยทั่วไปนะครับ เราก็พิมพ์ไปได้เลยครับว่าเอ้ย เราพูดนู่นพูดนี่นะครับเช่นเราไม่อยากเปิดไมค์แต่เราฟังอยู่อย่างเงี้ยนะครับผมแต่ถ้าสมมติว่าเราพิมพ์อยู่แล้วเราอยากพูดเลยนะครับเราก็สามารถกดที่ Push to Talk เหนือแป้นคีย์บอร์ดได้เลยเช่นกันนะครับไอ้ตรงนี้เนี่ยมันก็จะ กดไปนะครับ ท่านก็จะได้ยินเช่นกัน คนไมค์ท่านก็จะเปิดและพูดได้ยินเช่นกันนะครับผม หรือแบบบางทีเราอยากจะเมาส์มอยดูรายละเอียดต่างๆ แบบประกอบไปด้วยเนี่ยท่านก็สามารถทำได้เลย แล้วถ้า ท่านอยากจะกลับเข้าไป ในดูรายละเอียดต่างๆ ที่ในห้องที่พูดคุยกันนะครับ หรืออยากจะไปดู stream ต่อท่านก็สามารถกดด้านบนได้เลยนะครับ ที่เป็นแถบสีเขียว โดยที่มันจะกลับ ไปที่หน้า พูดคุยนะครับอย่างที่เห็นเลย แล้วเราก็สามารถมาดูได้กด live stream ดูต่อได้เช่นกันนะครับผม สมมติว่าเราไม่อยากดูแล้วนะครับ หรือว่าจบการประชุมแล้วเนี่ย แล้วเราอยากออกก็กดด้านขวาล่างที่เป็นวางสายสีแดงนะครับ เท่านี้เองนะครับในการใช้ Discord ในส่วนต่อไปนะครับ สมมุติว่าท่านอยากพูดคุยนะครับ แล้วอยากจะแท็กใครสักคนนึงนะครับ ท่านสามารถกดพิมพ์นะครับ แล้วสามารถกดเป็นตัว at นะครับ at พวก Hotmail อีเมลอะไรเงี้ยครับ แล้วก็เลือกเป็นบุคคลได้ เช่นอยากจะแท็กผมนะครับ แล้วพูดคุยถึงด้าน EA ว่า เป็นระบุเป็นเจาะจงอะไรเงี้ยครับ ก็สามารถทำได้เหมือน เวลาเราพิมพ์หาเพื่อนในไลน์กลุ่มได้เลยเช่นกันนะครับ รวมถึงคลิกขวาตรงไอ้รูปเป็นอีโมจินะครับสมมติว่าอยากจะพิมพ์อะไรเข้าไปเนี่ยก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับ ถ้าสมมติในการเปลี่ยนห้องนะครับ ท่านสามารถไปกดที่รูป3ขีดด้านซ้ายบนได้นะครับ แล้วก็เลือกห้องได้เลยครับ ตามที่แจ้งไว้นะครับ ว่าเอ้ยเราอยากคุยห้องนี้นะครับ แต่ถ้าใครไม่รู้ก็กลับมาที่ห้องยินดีต้อนรับ นะครับ แล้วทุกอย่างเนี่ยก็จะพิมพ์ไว้นะครับ สำหรับถ้าในอนาคตว่าห้องไหนเนี่ย เรามี topic เช่น อยากให้มีห้องสำหรับแซมบอทโดยเฉพาะเพิ่มนะครับ จะได้ไม่รบกวนใครนะครับ ก็สามารถเขียนแจ้งผมได้นะครับ แล้วเดี๋ยวผมทำห้องเสริมเข้ามาให้เลยนะครับ จะได้ไม่ต้องรบกวน เวลาคุยกันจะได้ไม่ได้ไป topic อื่นอะไรอย่างนี้นะครับ รวมถึง เวลาที่เราอยากจะมาดูรายผลรายการรายงานเนี่ยครับ อย่าง ช่องนี้เนี่ยคือมันเยอะใช่ไหมครับ บางทีเราสามารถที่กดด้านบนนะครับ แล้วกดเป็นจุด ปุ่ม pin message นะครับ ก็คือเป็นเหมือน pin ปักหมุดแหละครับว่า เป็นเอกสารอะไรที่ข้อความใดที่
ว่าส่งไปแล้วอะไร
สำคัญนะครับ โดยที่ผมจะทำ pin ปักหมุดไว้ในห้องที่มันมีข้อมูลเยอะๆนะครับจะท่านที่เข้าตามเข้ามาเนี่ยจะได้สามารถ ตามอ่านได้อย่างสะดวกที่สุดนะครับผม ส่วนสุดท้ายนะครับ ถ้าสมมุติว่า ท่านอยากคุยกับผมโดยตรงนะครับ ท่านสามารถกด อย่างด้านบนนะครับ แล้วก็เลือกชื่อได้นะครับ แล้วก็ message มาผ่านทาง Discord ได้เลยนะครับ เช่นอยากจะคุยกับผมโดยตรง แต่ไม่อยากคุยด้านหน้าอยากหลังไมค์พูด อะไรที่มันเป็นรายละเอียดเนี่ยครับ ท่านสามารถ มา ทำตามที่ภาพที่ผมสอนไปนะครับ แล้วก็มาพิมพ์หาผมได้โดยตรงนะครับ แต่ทั้งนี้ อย่ารบกวนว่าอย่าพยายามมีอะไรถ้าเป็นไปไม่ได้ ถ้าไม่ใช่แค่คุยกับแอดมินนะครับ ก็ สามารถที่จะคุยกันหน้าเพจได้เลย จะได้ไม่มีความลับต่อกันนะครับผม ก็ทั้งนี้ ในการใช้ Discord ก็จะมีประมาณเท่านี้แหละครับผม นะท่านสามารถกดมาด้านซ้ายบนนะครับ เพื่อย้อนกลับมาที่เซิร์ฟหรือว่าจะเป็น message ได้นะครับ ทั้งนี้ ก็ในการใช้ Discord ของ BotCass ก็จะประมาณนี้อาจจะยุ่งยากไปนิดนึง แต่เราเชื่อว่ามันจะทำให้การพูดคุยมีประสิทธิภาพมากขึ้น รวมถึงไม่มีใครหล่น topic แน่นอนนะครับ ก็ยังไงวันนี้ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ